Hello ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีสุขกันนั่นเอง ใช่ครับ ครั้งนี้นะฮะเรากลับมาเลยไหมครับ เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด กันต่อนั่นเอง ก็ตามปกคลิปนะฮะก็คือครั้งนี้นะฮะผมจะมาทำฟาร์มแม่มดนั่นเองเลยเนาะแต่ว่าเป็นฟาร์มแม่มดที่ที่โคตรจะพิสดารแล้วก็โคตรจะไม่มีมนุษยธรรมเท่าไหร่นะฮะก็คือเราจะเปลี่ยน Villager ให้เป็นแม่มดนั่นเอง ซึ่งแน่นอนฮะหลักการฟาร์มนี้ง่ายๆเลยก็คือเราก็เราก็แค่ปั๊ม Villager จากอ่าอ่า structure ที่ผมกำลังทำง่ายๆนี่เนาะจากนั้นนะฮะก็ปล่อยให้ลูก Villager ไหลตามท่อไปไปไกลๆประมาณสัก สี่สิบ บล็อกมั้งจากนั้นนะฮะแล้วก็รอวันฝนฟ้าเกิดฝนฟ้าคะนองนะฮะแล้วก็จะเอาเราจะเอา trident ที่มี enchant channeling ปาใส่ Villager Villager ตัวนั้นจะกลายเป็นแม่มดให้เรานั่นเองแล้วเนาะซึ่งแน่นอนฮะฟาร์มอันนี้แน่นอนว่าที่มันเป็นฟาร์มมีมเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้จริงๆนั่นเองทุกคน คือแบบมันเป็นฟาร์มที่เราต้องรอฝนฟ้าคะนองให้ให้มันเกิดแล้วเนาะแต่ก็ได้แหละฮะ Minecraft มันเป็นโลกอย่างนี้แล้วเนาะเราจะทำอะไรก็ทำนั่นเอง เอาล่ะ เราไปดูเราไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าทุกคน โอ้ สักทีนะ thunder แล้วทุกคน รอตั้งนาน โอ้โห นี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันก็ผมรอแกนี่แหละ thunder ผม เอ เอฟ เค มานานมากเลย เอาล่ะ แล้วลู Villager เราอยู่นี่ใช่ไหม สวัสดีจ้า อันนี้ก็คือมันโตหมดแล้วเนาะทุกคนนะ แล้วก็จะเอา แล้วก็จะขุดอย่างนี้ฮะ อ่ะ thunder ท้องฟ้าโล่งไม่มีบล็อกบัง ผ่าใส่มันเลย และนี่ฮะกลายเป็นแม่มดกันหมดแล้วนั่นเอง โอเค แล้วเราก็จะอุดอันนี้ไปนะคะ เหมือนตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมก็ใช่ เราต้องอุดแป๊บหนึ่ง โอ้ my god thunderstorm Villager น่าสงสารพวกนั้นเขากลายเป็นแม่มดกันแล้วล่ะทุกคน แล้วเราก็มาตรงนี้เลยฮะ แล้วก็ยืนอ่านวดเท้าให้เขาหน่อย
เราได้อยู่กับภรรยาเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน ผมก็ช่วยกันค้าขายมาเรื่อยๆ
อ่า อันนี้คือผลลัพธ์ที่ผมต้องรอมาหลายสิบวันกันเหรอเนี่ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน มีประมาณนี้แหละฮะ
เขาก็ใหม่ๆมาก็จะเริ่ม